สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับพี่แมวนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Gate of Olympus นะครับ วันนี้โฉมใหม่หน้าตาแบบใหม่ๆนะครับ เพราะว่าเรามาเปิดสิ่งเกมนี้กันหน่อย ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น โอเค วันนี้เราอยู่กับทูทูฟันนะครับ ใครสนใจก็ขยี้กันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม วันนี้จะมาเปิดซิงเกมนี้กับตัวเองซะหน่อย เพราะว่าไม่เคยเล่นเลย ไปครับ เมื่อกี้ไปจวกเกมที่แล้วมาได้มาประมาณแสนกว่าบาทนะครับ
ว้าว
ก็ขอมาหวดกับเกมนี้ซะหน่อย เบสหนักๆนะครับ ร้อยห้าสิบบาท จะได้สักเท่าไหร่นะครับ เกมใหม่นี่ ถ้ามันแตกง่ายอย่างที่คิดไว้เนี่ยนะอย่างเงี้ยนะ พี่แมวตั้งไว้สักแสนหนึ่งไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ เอาให้ถึงนะ เอาให้ถึง ทุนมีแสน โอ้ย โอ้ย ออกสวยเมื่อกี้ออกอย่างสวย ทุนมีแสนนะครับ เราต้องบวกมาอีกแสนหนึ่งก็ต้องจบที่สองแสนนะครับ
Nope.
ดูซิว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ เท่าตัว เอาเท่าตัว วันนี้เอาเท่าตัวแล้วกัน ไปครับ ไปครับ ลุยยาวๆครับ ไม่ได้ไม่ออกครับ วันนี้ไม่ได้ไม่ออกไปไหนนะครับ เออ สวยสวย สวยๆเลย เอ้ย มีให้ซื้อ free spin ด้วยนี่หว่า รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะแมว แมวรออะไรอ่ะ ต้องซื้อนะ นี่ ฟ้าผ่าไปที ฟ้าผ่านี่จะมีตัวคูณมานะครับ ตัวคูณมาก็ถ้าได้เนี่ยคูณขี้แตกขี้แตนกันเข้าไปนะครับ บางทีแม่งคูณห้าร้อยอย่างเงี้ย คูณห้าสิบ คูณร้อยอย่างเงี้ย แต่แม่งไม่ค่อยมาหรอก เราหวังกับคูณสองคูณสี่คูณห้าหลายๆอันดีกว่านะครับ ไปครับ มาดิ มาดิ อย่าแผ่วนะ อย่าให้เสียชื่อแมวนะ มาดิ ม่วงมาดิ ม่วง เออ แหวนกับถ้วยนี่น่าจะออกเยอะนะ เอ้ย แหวนกับถ้วยกับมงกุฎนี่น่าจะแพงนะ ออกแล้วแพง เออ ต้องพูดว่าแพง ได้ ได้ ได้แต้มเยอะดีกว่า เออ ได้แต้มเยอะ มันจะได้แต้มเยอะนะครับ ส่วนไอ้พวก อัญมณีเจ็ดสีนี่ มันน่าจะได้น้อยเออมันได้น้อยอ่ะ มันต้องเพชร มันต้องไอ้มันต้องแหวนเพชรนะฮะกับมงกุฎนะอย่างเยอะเลยอะ แตกทีนี่หลายบาทนะคูณเยอะนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอินเทอร์เน็ตกูเป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะอย่านะ มึงอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ มึงอย่าบอกเฮ้ยเฮียตกใจหมดคิดว่าจะหลุด คิดว่าจะหลุด คุยหมุนหลอกกูตกใจหมดไปต่อ ไปต่อ อ้าวชิบหายแล้วเหลือเก้าหมื่นแล้วจากแสนกว่า อืมกูไม่รอแล้วนะกูไม่รอแล้วนะไปเลย ไปเลย คุณชนะสิกูไม่ได้ชนะกูซื้อมา นี่คูณห้าคูณห้าไม่ได้อีกว้าวอีก คูณให้กูหน่อยดิอย่างเงี้ยคูณให้กูหน่อยดิไม่คูณแหมนี่มาดิคูณให้กูหน่อยดิ คูณให้กูหน่อยสิ มึงอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งคูณสองอย่านิ่ง อย่านิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาอีกมาอีกคูณให้กูอีกคูณให้กูอีกโอ้ยได้ถ้วยด้วย คูณให้กูอีกเร็วๆอย่านิ่งมึงอย่านิ่งโอ้โหมาแล้วคูณให้กูอีกเดี๋ยวนี้มาดิโอ้ย คูณเท่าไหร่เนี่ย สิบห้าหมื่นห้า เย็ดเป็ด ดอกเดียวได้หมื่นห้าเย็ดเป็ดโอ้ยเต็มจอเลยคูณเนี่ยอย่างเงี้ยคูณให้กูหน่อยเถอะ คูณให้กูหน่อยเถอะ คูณให้กูอย่านิ่งหืมเสียดายไม่ยอมคูณนี่คูณดิ คูณดิโอ้โหเต็มจอคูณดิ คูณดิมึงอย่านิ่งนะ มึงอย่านิ่งนะมึงทำงานดิเฮ้ยมึงรออยู่นั่นแหละเร็วๆคูณยิงมายิงสายฟ้ามา ยิงสายฟ้ามายิงมา โอ้โหคูณเป็นคูณสิบเจ็ดนะครับโอ้โหอีกสามหมื่น สามหมื่นห้า โอ้โหรวมเป็นห้าหมื่นนะครับ มึงจะยิงทำไมตอนเนี้ยมึงเก็บไว้ยิงตอนที่กูคูณเยอะๆกูบวกเยอะๆเนี่ย นี่อย่างเงี้ยมึงยิงมาดิ ยิงมา ยิงหืมโบกกระบาลแม่งที แม่งไม่ยอมยิงไอตอนหน้ายิงเนี่ยยืนนิ่งเป็นตุ๊กตาหุ่นไล่กาเลยมึง เออ มา ห้าหมื่นเจ็ดแล้วยิงมา แต่ไม่ออกนะดูกวนส้นตีนไหมยิงมาน่ะไม่ออกเห็นไหม ยิงมาดิ เนี่ยแตกแล้วยิงมา ไม่ยิงนะครับยืนนิ่งเป็นสักกระเบือเลยนะครับ เหลือง อ่ะต่อเนื่องไป มีไหมไม่มี โอ้ยโอ้ยคูณสิบแต่เสือกไม่แตกนะครับโอ้ยถ้วยมา ถ้วยมายิง คูณไปยี่ห้าคูณไป โอ้โหเจ็ดพันห้า หมดนะครับ หกหมื่นห้านะครับ หกหมื่นห้านะครับ ซื้อไปอีกทีดิโอ้โหแม่งไม่สะใจเมื่อกี้ เมื่อกี้มันไม่สะใจกูไม่ได้ชนะกูซื้อเอา แม่งชอบบอกว่าพี่แมวชนะคุณชนะสิบห้า free spin โอ้โห ยิงมาเด้ ยิงมาอีกเออ ยิงมาอีกไหมยิงมาอีกไหม คูณไปหกครับ คูณไปหกครับ ยังไม่เท่าทุนที่เราซื้อไปนะครับ ยังนะครับยิงมา ยิงมาอีกคุณลุงยิงมาอีกยิงมา ยิงมา แตกไปเรื่อยๆแตกไปก่อนแตกไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งหยุดเหลืองแตกไปก่อนเหลืองไป อืมอะไรแตกอีกโอ้โหแค่เนี้ย ไม่พอนะมันไม่พอยาไส้นะ ยิงมา โอ้โหสวยสวย สวยสวย คูณอีกสี่ แหมช็อตนี้น่าต่อเนื่องหน่อยนะสวยงามเลย มาไหมยิงไหม ยิงไหมลุงยิงไหม ยิงไหม ไม่ยิงว่ะลุงแม่งไม่ยิงว่ะ เออ นาฬิกาทราย จบ มา ยิงมา โอ้โหยิงแต่เสือกไม่ออก เนี่ยอย่างเงี้ยยิงดิยิงดิ ไม่ยิงนะ เออยิงมาไม่ออกยิงมานั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละไป สองพันไม่พอนะยิงมา อย่างเงี้ยยิงรัวๆหน่อยเฮ้ยยิงรัวๆรัวๆมาเลยรัวๆมาเลย อีกขออีกขออีก มา มาดิ อีกชุดอีกชุดอือสม สมพรปากนะครับ สมพรปากนะครับ มาดิสวยๆมาดิสวยๆลุงไม่ยิงเลยว่ะลุง โอ้โห มายิงตอนจบ เออ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ทั้งหมดเป็น แสนหกห้านะครับ แสนหกห้านี่เรา เราได้หรือเปล่าเนี่ยเราเหมือนเราไม่ได้กำไรเลยนะ สงสัยเราต้องไปต่อนะครับสงสัยเราหยุดไม่ได้นะครับ กูว่ากูต้องไปต่อแล้วแหละ ไปต่อแล้วล่ะ ไปต่อไปต่อ หยุดไม่ได้อืมหยุดไม่ได้ กูหยุดไม่ได้แล้ว ไปครับไปครับ ไปครับลุงยิงมาเรื่อยๆลุงยิงมาเรื่อยๆเลย เนี่ยยิงมาดิอย่างเงี้ยยิงมาดิเมื่อกี้มึงยิงทำไมเออยิงมา เออคูณสอง เออคูณห้า เออ มาอีก หมดก๊อกว่ะ เก้าร้อยว่ะ เหลืองเหลืองโอ้โหเหลืองไม่ได้ ยิงมา ยิงแล้วก็เสือกไม่ออกยิงมายิงมา ไอสัตว์ยิงถี่แล้วเกินนะ เออ ไอตอนที่แหม ตอนที่ต้องการเนี่ยไม่มาไอตอนไม่ค่อยต้องการเนี่ยยิงใส่กูจัง เออ เออเต็มจอเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ยิงล่ะ ยิงสิ นิ่งเอายืนนิ่งอีกยิงสิเฮ้ย ยิงให้กูหน่อย ไอ้ข่วยเอ้ยไม่ให้กูด่าได้ไงเนี่ย ยิง เออ ยิงมาแค่สองเนี่ยนะยิงมาเยอะๆดิ โอ้โหกูลุ้นเหนื่อยอะไรอย่างงี้ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะเออเอออ่ะมาดิมาดิ เออมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคูณสี่แถมมาด้วยนี่หว่า เออเออ กูลุ้นกูไม่ได้ลุ้นไออัญมณีเรียงอะไรนะกูลุ้นลุงแม่งจะยิงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห กว่าแม่งจะยิงแต่ละดอก ดอกที่แม่งยิงก็โอ้แม่กูเหนื่อยไปอีกที เออ มามามา สิบห้าที อืม ยิงทิ้งยิงขว้างนะมึงอ่ะไม่มีประโยชน์เลยเอออย่างนี้สิอย่างนี้ อย่างนี้ ยิงมาอีก ยิงมาอีกหูยี่ห้า แม่บ่นนิดบ่นหน่อยประชดหรือเปล่า สวยงาม สวยงามครับ ไปเลยไปเลย ไปเลย นั่นแหละคูณสอง ลงมาอีกดิ หมดก๊อกจ้ะ คูณสามสิบแล้วอะ ฟรีสปินเหลือกี่ทีเนี่ยแปดทีเจ็ดที เฮ้ยขอสวยๆนะ คูณเยอะแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยขอสวยๆนะ เออคูณอีกห้าแหมไม่ออกเออคูณอีกสองแหมไม่ออกเออคูณอีกเท่าไหร่สี่ไม่อ่าออกเว้ยมาเออ โอ้โหช็อตเดียว เฮ้ย ขอเยอะๆดิ เออ เออ เอ้าลุงแม่งยิงที เออ ดีมาก ลุงทำงานดีมาก คูณอีกสามเข้าไปเลยโอ้โห แต่แม่งหมดแล้วว่ะ แม่งหมดแล้วว่ะสามหมื่นสี่เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย สองแสนอีกเอื้อมหนึ่งว่ะ อีกประมาณอึดใจหนึ่งว่ะ จะถึงหรือเปล่าวะเนี่ย ไปไปไป ไปต่อเลย รออะไรอ่ะ เออ สามร้อยเจ็ดห้า หกสิบ ไป เออ เหลืองต่อไป อืม ฟ้าต่ออีกไป ต่อให้กูหน่อย หมดก๊อก เฮ้ย เฮ้ย พักแป๊บลุ้นเหนื่อยชิบหาย ลุงแม่งไม่ยิง โอ้โห สวยสวย สวยสวย ถึงจังหวะยิงลุงแม่งไม่ยอมยิงให้เว้ย มา พร้อมยัง โอ้โห ข้างนอกนี่แม่งแตกดีมากเลย แต่ปรากฏซื้อฟีเจอร์ข้างในปุ๊บนะ โอ้โห แม่งแตกยากชี้หาย เหนื่อยเว้ย แต่พี่แมวต้องเอาให้ได้นะครับ สองแสนนี่ต้องเอาให้ได้นะ ขอเลยวันนี้ขอเลย วันนี้ขอเลยนะ เออ อืม scatter นี่จะมีฟรีให้กูสักทีบ้างไหมเนี่ย กูซื้อ กูอุดหนุนมึงไปหลายรอบแล้วเนี่ย กูอุดหนุนมึงไปสามสี่รอบแล้วนะ มาให้กูสักที สักทีไปฟรีอ่ะ เฮ้ย ซื้อจนได้นะครับ กูต้องซื้อมึงจนได้นะ ไป ยิง อื้อหือ ยิงมาสองทีแต่เสือกไม่ออก ยิง นั่นแหละ สวย คูณสาม ดอกเดียวก็เอา บอกเลย ดอกเดียวก็เอา ยิง สวย ยิง โอ้โห คูณเท่าไหร่เนี่ย สิบครับ เรียบร้อย ยิงมา จังหวะเนี้ยควรยิงแล้วนะ ยิง สวย ยิง โอ้ย คูณเจ็ด ไปดิ ไปดิ ยิง ไม่ออก ยิงอีก เออ ไม่ออกอีก โอ้โห ไอ้ควยหมา เออ ยิงมา โอ้โห คูณ อย่างเยอะเมื่อกี้ เออ คูณสองครับ ได้แค่นี้ครับ โอ้โห รอบนี้ดูท่าทางแล้วจะว่าวว่ะ ขาดทุนว่ะรอบเนี้ย เออ ไม่เป็นไร ไปต่อ อย่าท้อครับ อย่าท้อ อย่าท้อครับ ท้อเป็นแค่ผลไม้นะ ไปดิ อุ้ยแปดพัน ไปต่อ แม่ ร้อนละหัวร้อนละ หัวร้อนละ โอ้เมื่อกี้เกือบจะถึงสองแสนแล้วอะ เสียดายอะ แต่ก็ไม่ท้อนะครับ ไปต่อไปต่อไปต่อเหลือง เหลืองสวยสวยฟ้าสวยสวยยิงมาดิแม่งยืนบื้อไอตอนนี้แม่งเสือกไม่ยิง แดง เหลืองไม่ได้ มึงยิงอะไรตรงตอนนี้เนี่ยฮะ เออดูดูมันยิงทิ้งยิงขว้างมึง ไอ้ เนี่ยยิงดิอย่างเงี้ย ยิงดิยิงมาสิ <laughs> กูขอละ ไอ้ควยเอ้ยเอาเอามามา มา โอ้ยสวยอันนี้สวยอันนี้สวยยอมอันนี้อันนี้ยอมอันนี้สวยโอ้โห สองสี่หกแปด คูณบวกแล้วเป็นสิบสี่ อ่ะสามพันเก้า กูจะรอดไหมเนี่ยรอบนี้ กูจะเจ็บอีกไหมเนี่ย ดูทรงแล้ว อีกหมื่นนึงอ่ะกว่าจะตีทุนได้ที่ซื้อไปเมื่อกี้ ไปโอ้ยแหวนยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยอันเนี้ย เอ้ยสองก็เอาไป คูณสองก็เอาไป เอาละตีตื้นแล้ว ตีตื้นมาแล้วครับหมื่นสามแล้วครับอุ้ย ดอกนี้ยิงหน่อยเออโอ้ยไม่ต้องยิงก็ได้คูณสี่มับเขาให้หกพันได้ ได้ทุนของการซื้อ scatter รอบนี้คืนแล้วนะครับสองหมื่น อีหยา ได้กำไรอีกมาต่างหากนะครับ เออเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เจ็ดหมื่นห้าแสนเจ็ดหมื่นห้านะครับ ขออีกทีวะเอาให้ถึงสองแสนวะ พูดไว้แล้วนะครับต้องเอาให้ได้กูต้องเอาให้ได้ มาดิอุ้ย scatter มาอีกสามได้ฟรีไหมเนี่ยอย่างนี้ได้ฟรีไหมเนี่ย ได้ฟรีดิรออะไรอ่ะบวกอีกห้าที อือหือสวยงามจริงๆอันนี้คือโปรโมชั่นของแถมหรือเปล่าครับ ไม่ มันเห็นเราซื้อเยอะแล้วนะ เหมือนก็เลยเอากูแถมให้มึงสักห้าทีไป เออดีละดีกว่ากูไม่ได้อะไรเลย ยิงมา ลุงยิงมาลุง ยิงมาลุงสวยๆยิงมาดิ กูลุ้นจนปวดหัวแล้วเนี่ย ยิงมา เออ ขอสวยๆหน่อย กูจะได้ไปสักที กูลุ้นเหนื่อยหมดแล้วเนี่ย เอ้ย ยิง ยิงดิ อย่างเงี้ยยิง ยิง ไม่ยิงให้กูด้วย ทำหูทนลมไง เออ โห ยิงแบบว่าประชดประชันน่ะ ยิงประชดประชันน่ะเนี่ย เออ มาดิ มาดิ หมดครับ หมดก๊อกครับ เท่าไหร่เอ่ย มับเข้าให้กลายเป็น แปดพัน นะครับ ยังไม่ได้ทุนของการซื้อ scatter นะครับ เออ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ยิงดิ ยิงดิ สวยงาม สิบแปด เป็น สี่พัน สี่พัน หมื่นสอง ขาดอีก สามพัน นะครับ ตีเติ้นทุนมาครับ เออ อย่างเงี้ย ควรจะยิงนะ ควรจะยิงนะลุง ยิงมา ยิงมา ยิงมาอีก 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 แหม ไม่ยิงเว้ย คูณยี่สิบเจ็ดพัน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ได้กำไรจากการซื้อ scatter รอบนี้ ห้าพัน นะครับ ตอนนี้ได้มาแล้ว ห้าพัน อุ้ย สามพันเจ็ด ถ้ามึงยิงนะ ดอกนี้ อุ้ย อีกดอก ถ้ามึงยิงนะ ถ้ามึงยิง มึงไม่ยิงอ่ะ กูรวยเลยนะ ถ้ามึงยิงเมื่อกี้ อื้อหือ ลุงแม่ง ยืนบื้อว่ะ ยิงดิ ยิงให้หน่อย เฮ้ย ยิงให้หน่อย ยิงให้หน่อย โอ้โห ยิงให้หน่อย เฮ้ย ยิง ยิงให้กูหน่อย เออ ไอ้คุย แม่ง ไม่ยิงให้กูสักที ห้าหมื่นครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อย สองแสนนะครับ ตามเป้าหมายนะครับ ของพี่แมว โอ้โห แม่งกูลุ้นกับมึงเหนื่อยมาก กูบอกเลย กว่าจะแบบ อื้อหือ จังหวะยิงมึงก็ควรจะยิงนะ มึงไม่ยิงให้กู แต่ก็ สมความปรารถนานะครับ ถึงจนได้นะครับ เฮ้ย หลังจากนี้มึงจะยิงไม่ยิงเรื่องของมึงละ แม่ง กูเหนื่อย สองแสนสาม เป็นไง เป็นไงครับ ทุนเรามีอยู่หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ ก็บวกมาอีก หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ เป็น สองแสนสาม นะครับ วันนี้ ก็ ว้าว คราวนี้มึงจะโหลดติดไม่โหลดไม่ติดก็เรื่องของมึงนั่นแหละ กูไปแล้ว <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอ ไม่หอมปากหอมคอแหละ ไอ้เหี้ย ลากยาวเลยวันนี้ ยังเหนื่อย ลุ้นเหนื่อยมาก โอเค วันนี้เราก็อยู่กับ ทูดูฟัน นะครับ ก็ระบบโอเคอยู่นะครับ ระบบลื่นไหลนะครับ ก็ไปขยี้กันได้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่แมวขอตัวลาไปก่อนแม่งโคตรเหนื่อยวันนี้ลุ้นอย่างเหนื่อย อย่าลืมครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ไม่ควรเข้ามาดูนะครับผม โอเค พี่แมวไปก่อนครับ สวัสดีครับ